บาปตรงไหน มันบาปจริงเหรอ ขณะที่ประเด็นเรื่องบ้านเพื่อคนไทยที่ได้นำเสนอไปว่า คุณ Sopon Pornchokchai ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย ถ้าเข้าไปดู TikTok เนี่ยค้านต่อเนื่องโครงการบ้านเพื่อคนไทย โดยเฉพาะคลิปที่ได้นำเสนอเป็นประเด็นร้อนแรงคืออย่าซื้อบ้านเพื่อคนไทยเพราะมันบาป ที่ดินเนี่ย มันมีมูลค่าราคาสูงมาก คนเอาไปทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยรวม ไม่ใช่ไปจัดสรรให้คนแค่พันกว่ารายอย่างนี้ไม่ถูกจริงๆที่บางซื่อเนี่ยมันเป็นหมื่นยูนิตนะ แต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยอย่างที่ว่า ตัวคุณโสพลนี่บอกเลย ถ้าเอาป่าเสื่อมโทรมไปจัดให้สรรให้ชาวบ้านไม่มีที่ทำกินนั้นดีๆแต่กรุงเทพ ห้องชุดเหลืออยู่ต้องเยอะ
อย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทย มันบาปหนักนะครับถ้าเราไปซื้อ เช่นที่กม. 11 หลังปตท.สวนจตุจักรเนี่ยครับเขาจะเอาที่ดิน15ไร่ ผมตีค่าไว้ประมาณ 1,800 ล้าน มาสร้างคอนโดแค่พันกว่าหน่วย ตกแล้วหน่วยหนึ่งประมาณ 1.5 ล้านที่ดินตรงนั้นเนี่ยครับเราควรจะไปใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยรวมไม่ใช่ไปจัดสรรให้คนแค่พันกว่าราย อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นที่ป่าเสื่อมโทรม ไปจัดสรรให้กับชาวบ้านผู้ยากไร้ไม่มีที่ทำกินอันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่ในกรุงเทพเรายังมีห้องชุดเหลืออยู่มากมายทั้งมือหนึ่งมือสอง ควรจะให้ชาวบ้านเขาช่วยกันขายของเขาเองเพื่อที่จะปลดหนี้หรือไปลงทุนไม่ใช่ไปสร้างใหม่อย่างนี้นะครับ ขืนเราไปซื้อเท่ากับเราเอาสมบัติของแผ่นดินไปใช้ ฟรีๆอย่างนี้บาปหนักนะครับอย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทยนะครับ
แต่ดูจะหยุดไม่อยู่ท่านี้เนี่ยเอาไม่อยู่คนแห่แหนกันไปจองเนี่ยท่านผู้ชม แต่ก็มีคนสงสัย บาปตรงไหน เอาที่รถไฟซึ่งเป็นที่หลวงจริง
ค่ะ
มูลค่าสูงจริง
ค่ะ
ถ้ากรณี เอาไปให้เอกชนมาเช่าเนี่ย
ค่ะ
การรถไฟอาจจะได้ประโยชน์ แต่ที่รถไฟมันเยอะจริงๆอาจทำให้คนที่อยากจะมีบ้านเป็นบาปถ้าไปซื้อนี่จะเป็นบาปเราก็เลยต้องโทรศัพท์สอบถามดร.Sopon Pornchokchai
ค่ะ
ท่านก็อธิบายว่าที่โพสต์เรื่องนี้ไปเพราะรู้สึกว่าการที่หลวงเอาที่หลวง คือรถไฟ ไปใช้ไม่สมควร ควรเอาไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเช่นสร้างโรงพยาบาลสาธารณูปโภคเพื่อคนส่วนใหญ่ ดีกว่ามาให้คนไม่กี่คนเพราะที่ดินตรงนี้มันแพงมาก มันแพงมากก็เลยทำนองว่า คือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า แล้วก็ไล่ถึงราคาประเมินว่าตรงกม.11 ตารางวาละ 300,000 บางกอกน้อยตรงธนบุรีเนี่ย
ตารางวาละแสนค่ะ
เชียงใหม่ก็เกือบแสน
ที่เชียงรากถูกหน่อยประเมินราคาตารางวาละประมาณ10,000 บาท
ตีราคารวมกันเป็นเงินหลายพันล้านมูลค่าที่ดินเอาไป เช่าถูกเกินจริง นี่ และก็รวมถึง ราคาประหยัดจริงแต่ มันก็ล้านถึง3 ล้าน ตัวคุณโสพลพยายามจะบอกว่าตอนนี้ ผู้ประกอบการอสังหาที่เขามีอยู่เขาขายไม่ออกตั้งเยอะแยะ
อืม
ทำไมไม่ไปช่วยเขา
ค่ะ
ไปช่วยเขาตรงนั้นดีกว่าไหม
แต่ว่าเราที่หลวงเช่นที่รถไฟที่ต่อไปที่ธนารักษ์อะไรพวกที่มาให้คนที่ไม่จนเนี่ยอย่างนี้เนี่ยมันไม่สมควรที่จะมาใช้นะอยากไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมมากกว่าเช่นไปสร้างโรงพยาบาลไปสร้างสาธารณูปโภคเพื่อ คนส่วนใหญ่ในประเทศดีกว่าที่จะมาให้คนไม่กี่คน เนื่องจากว่าที่ดินมันแพงมากถ้ามองในแง่ผลเสียมันมีมากกว่าผลได้ก็คือคนที่ได้ไปเนี่ยอย่างเช่นเปิดจองอยู่ไม่กี่พันหน่วยเนี่ยคนที่ได้ไปก็เหมือนถูกหวยพอซื้อไปเลยอีก5 ปีข้างหน้าก็เซ็งลี้ขายต่อกันได้กำไรเหมือนถูกหวยอย่างนี้ไม่เหมาะอะไรครับก็บอกราคาประหยัดจริงอย่างเช่นว่าราคาล้านหนึ่ง แต่ว่ามันมีล้านหนึ่งถึง3 ล้านซึ่งเขาแถลงไม่ค่อยชัดนะถ้าล้านหนึ่งเนี่ยผ่อน 2.5% 30 ปีเนี่ยจริงครับผ่อนดอกเบี้ยผ่อนเป็นเงินเดือนละ 4,000 บาทแต่ว่าเราไม่ได้คิดถึงว่าต้องมีค่าประกันเลยนะอย่างผ่อนแบงก์ไหนมีค่าประกันและที่สำคัญก็คือค่าดูแลชุมชนหรือค่าส่วนกลางเนี่ยแต่สมมติถ้าเกิดสร้างเป็นตึกสูงที่กม. 11เนี่ยตารางเมตรละ50 บาทอาจจะเอาไม่อยู่ด้วยซ้ำไป ถ้าตารางเมตร50 บาท30 ตารางเมตรก็อีก 1,500 นะดังนั้น 4,000 บวกอีก 1,500 บวกอีกประกันอีกเกือบพันเนี่ยอาจจะกลายเป็น 6-7 พันเข้าไปแล้วถ้าเกิดเราสร้างแสนหลังอย่างที่เขาประกาศหรือ300,000 หลังอย่างที่ท่านทักษิณประกาศเนี่ย ธนาคารอาคารก็คงจะเจ๊งไปด้วยเพราะว่าเขาคิดดอกเบี้ยแค่ 2.5% ปกติดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารอาคารก็ 2% มันมีช่องห่างกันแค่ 0.5% ธนาคารคงเจ๊งแน่อะไรเงี้ยนะครับจองซื้อเนี่ยรายได้ 50,000 บาทในขณะที่ถ้าเกิดว่าลูกผมเมียผมหรือว่า อะไรเพื่อนไม่มีเงินถึง50,000 บาทก็มาจองได้มาจากสุไหงโกลกก็ได้มาจากเชียงรายเชียงใหม่ก็ได้นะอายุเท่าไหร่ก็ได้ผมมีเจอคนหนึ่งอายุ65ก็ไปจองนะไม่ใช่คนตั้งตัวเสมอไปเนี่ยครับดังนั้น พอคนมาจองกันเยอะๆเนี่ยคนจนแท้ๆหรือคนที่อยากจะได้บ้านเพื่ออยู่อาศัยไม่มีบ้านเนี่ยคงไม่ได้ว่าหรอกครับอย่างนี้นี่ก็อาจจะเกิดความลักลั่นฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนี่ยครับ
คือโครงการนี้ ถ้าย้อนกลับไปคือไม่ใช่บ้านคนจน
อืม
เพราะกำหนดเงื่อนไขรายได้ไม่เกิน 50,000 หมายถึงคนอยากมีบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ก็ตั้งใจถ้าฟังคุณทักษิณหลังสุดไปไกลแล้ว ถึงขนาดล้านยูนิตเลยนะ
อืม
ในมุมหนึ่ง ถ้าทำล้านยูนิตจริงๆ ผู้ประกอบการอสังหานี่อ้วกแตกนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเพราะอะไร ที่คุณโสพลบอกก็มีมุมแหละ ที่มีมูลค่าสูง ที่บอกว่าเหลือในกรุงเทพเต็มเลยเนี่ยราคาระดับนี้ก็มีแต่อยู่โน่นธัญบุรี นครปฐม ติดชายแดนห่างไกล บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยมันอยู่ติดแนวรถไฟฟ้าหรือรถไฟหรือใกล้แนวรถไฟฟ้า
ค่ะ
มันจะไปสอดรับกับไอ้ที่เขาประกาศว่าจะทำซึ่งไม่รู้จะทำกี่โมง คืออะไรนะ
รถไฟฟ้า20 บาทค่ะ
กับข้อต่อมาท่านผู้ชมคือทำเลเนี่ยมันต่าง ขนาดเดียวกันอีก ประเด็นกับบ้านทั่วไปเนี่ย ต้องยอมรับ ทางธนาคารเนี่ยแทบจะไม่ปล่อยกู้แล้วน้อง
ค่ะจริงค่ะ
ถูกไหม ข้อต่อมาอีกเอาเงินดาวมาจากไหน เงินดาวอ่ะ มันต้องดาวเนี่ย ขนาดที่คุณโสภณดูเหมือนจะบอกมี เขาก็จะให้กู้ 120% เลยแต่มันต้องมีดาวไหมแล้วให้กู้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ แต่ในมุมที่น่าสนใจนะ ก็คือ มันบาปจริงเหรอ